ความพยายามบ่เคยทำลายผู้ใดอีหลีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราก็ต้องบอกว่าเราสองคนนะคะสำหรับสาวเนยอีสานคาบข่าวกับทางยายสิทธิ์
ค่ะ เอซีแปดหลอดค่ะ
แปดหลอดนะคะก็มาขอแสดงความยินดีกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะพี่น้อง
ค่ะ โอ้โหสาวเนยขนลุกขนลุกจริงนะพี่น้อง
ใช่
ดีใจแห้งอีหลีพี่น้องคะที่สาวน้อยคนเก่งของเราโอ้ยสาวเนยเขาบอกว่าถึงจะเว้าเนี่ยมันที่คนลุก
คือ อืม ดีใจทุกอย่าง ดีคนขี้ลุกอีหลียายสิทธิ์พี่น้อง
<laughs> อ่าจริงค่ะ เพราะว่าปลื้ม
คือเราที่เราพูดก็คือเราปลื้มเพราะว่ากล้าบอกเต็มปากว่าสาวเนยกับยายสิทธิ์เนี่ยทำข่าวอ๊ะอายมาตั้งแต่วันแรกที่น้องเข้ามานะคะจนฮอดซุมื้อนี้ปี
วันแรกจริงๆพี่น้อง ปีกว่าๆค่ะ
กว่าๆ เฮาเห็นทุกพัฒนาการของน้องค่ะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการตั้งแต่วันแรกที่ไปรับอยู่ป่ามันจนถึงทุกวันนี้น้องผ่านอะไรมาบ้างแล้วอ๊ะอายนะเป็นศิลปินเด็กที่แบบว่า
ค่ะ
เก่ง
เก่งแห้ง
เก่งอีหลีแล้วเป็นคนที่บอสเอามาปั่นเนาะบอสนกบอสหนูก็เท่ากับต้องยอมรับในผู้ปั่นนำ
ค่ะ อืม แม่นค่ะเก่งแห้งอีหลีบ่อยจังว่าสาวเนยบอกถึงปลามันก็เห็นภาพแรกที่น้องอาอายแลนเขามากอดพ่อจ๋าเลยเด้สาวเนยข่อยแห่งขนลุกแห้ง
แม่นค่ะ ใช่ค่ะ
คือทุกมื้อนี้ที่เฮามาเว้ามื้อนี้ก็คือเป็นความภาคภูมิใจของเฮาซึ่งเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยคนนี้
อ่า
แล้วน้องเดินมาถึงจุดนี้มาถึงมาถึงความสำเร็จทุกมื้อนี้พี่น้องทำให้เฮาแบบปลาบปลื้มแห้ง
อ่าเฮาปลาบปลื้มแทนพ่อแทนแม่แทนย่า
จริงๆน้ำตาสิไหลอีหลีพี่น้องสำหรับเรื่องนี้
แม่นค่ะพี่น้อง เพราะว่าเนี่ยห้างบอสนกพงศกรเนี่ยมีการมาโพสต์ถึงน้องอาอายสกุณาพรนะคะ
ค่ะ
ในวันนี้นี่แหละบอกว่า ยินดีกับลูกจ๋าและครอบครัวย่าลำ
อืม
ซื้อที่ดินติดถนนใหญ่สองที่แล้วครับ คือเราไม่ทราบมาก่อนว่าซื้อนะ
บ่ฮู้ค่ะหัวแต่ฮู้อีหลีนี่บ่แม่นว่าสิมาแกล้งปั้นหน้าตื่นเต้นเด้อพี่น้องตื่นเต้นจริงๆ
อ่า สองที่แล้วอ่า แมนค่ะ เราไม่รู้จริงๆนางเอกเงินล้านของของแท้ลูกพ่อเก่งมากๆรักหนูนะครับ
ค่ะ อืม
นี่คือโพสต์ถึงน้องอาอายสกุณาพรค่ะ
อืม ค่ะ
หลังจากที่โพสต์ออกไปนะคะเชื่อว่าหลายๆคนมาแสดงความยินดีมากๆเลยค่ะสำหรับอีหลาคนนี้เพราะมันเป็นความภาคภูมิใจเนาะ
แน่นอนค่ะแน่นอน ค่ะ
อ่า
หลายคนตั้งเฮาสองสาวสองสาวเนยสาวสิทธิ์นี่ก็ได้มามีโอกาสมาร่วมโตกันพี่น้องเพราะว่ามาแสดงความยินดีกับสาวน้อยคนเก่งของเราเนาะสาวเนย
ค่ะ ใช่ค่ะ คือเก่ง
เก่งอีหลีสามารถ
เก่งแล้วน้องเป็นคนที่ว่าด้วยความที่น้องอ่ะ บางคนเคยแม่นมีดราม่าว่าคือบ่เห็นได้หยัง
อ่า
ช่วงแรกๆที่ว่าบอสอมเงิน
เออ
สมัยนู้นเนาะ
แม่นสาวเนย
คือเขาเราไม่ทราบกับเขาไงว่าเขาเก็บไปทำอะไรนี่คือสิ่งที่ได้
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละสิ่งที่พ่อจ๋าทำให้ลูก
ใช่
เห็นหรือยังว่าความหักที่พ่อจ๋าพงศกรมีแต่ความปรารถนาดีให้ลูก
แม
ก่อนหน้านั้นก็บอกว่าเรื่องเงินเนาะเป็นประเด็นแน่อยู่เด้ตอนน้องอายมาใหม่ๆอ่ะ
น ค่ะ เป็นช่วงแรกๆนะประเด็นเรื่องเงินเลยนะคะเพราะว่าน้องได้เงินหลาย
อ่าแต่พ่อจ๋าก็ยังนิ่งอยู่ไม่ไม่ออกมาพูดอะไรมาก
ใช่
เนี่ยพี่น้อง
อ่ามันก็ความยินดี
อ่า
ที่ติดถนนใหญ่บ่แม่นถูกๆค่ะพี่น้อง
โอ้ยบ่แล้ว
ไม่ใช่ถูกๆนะคะบ่แม่นไร่ละหลักโล
โอ้ย
หลักล้านอยู่ที่ถนนใหญ่
ล้านกว่าสาวเนยแต่บ้านนอกเฮานี่แถว
ใช่
ตีนบ้านเฮานี่เพิ่นขายไร่ละล้านอยู่เด้นั่นน่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก่อนเราสิไปส่องความเคลื่อนไหวอาอายเนาะเราสิพาเบิ่งอ่าคอมเมนต์ของทาง
อืม
เอฟ ซี ก่อน เพราะว่า
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ดีใจบ่แพ้กับเราเลยนะคะ
ค่ะ
เอฟ ซี นะคะมีการบอกว่าในขนาด เอฟ ซี ยังดีใจน้ำตาไหลขนาดนี้
จริงค่ะ
พ่อจ๋าคงจะดีใจภูมิใจในตัวลูกสาวมากๆเลยใช่ไหมคะ
อืม
ยอมรับว่านางนี่เก่งจริงๆ เออแล้วก็บอกว่า
จริง
ถ้าขาดคนให้โอกาสเนี่ย ขาดคนสนับสนุนพาสร้างเนี่ย นางก็คงยากที่จะเติบโตได้ขนาดนี้
อันนี้ก็จริงอีกนะ
มันคือความจริงนะอาไอ
ความจริงเลยค่ะ
อาไอค่ะเนาะมีบอดหนกบอดหนู
กะน้องก็บ่รู้สิ
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันก็คือสิอยู่บ่ได้ว่าดูถูกเด้เนาะอยู่หม่องเก่า
อ่า ก็อยู่หม้องเก่าแหละสาวเนยบ่มีผู้ใดไปดึงขึ้นมาเบิ่งเฮาแน่นี่ตั้งแต่เกิดมาก็อยู่หม้องเก่านี่บ่มีผู้ใดมาดึงเฮา
แม่น เออ ก็ก็คือสิแบบว่า
เออ
เรียนตามประสาเด็กน้อย
แม่นค่ะ
บ่มีเงินก็ก่อสร้างต่อไปจั่งซี้ค่ะพี่น้อง
อ่าทำงานอยู่กับยาแต่ก็สู้ดิ้นรนใช้ชีวิตเหมือนเราปกติเออ
อ่า ใช่ค่ะ บารมีพ่อนกบวกความขยัน
อืม
พรสวรรค์เด้อขอให้อีหลาเนี่ย ส่งผลงานให้กับพ่อพ่อแม่ทุกคนในทุกวันนะคะ
ค่ะ
เอฟ ซีน้องก็
ค่ะ
สนับสนุนแล้วก็บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าตะวันเฮา เอฟ ซี พากันน้ำตาไหลแซวซะพี่น้องในคอมเมนต์
จริงเมื่อกี้ยายสิทธิ์ขนลุกแล้วก็น้ำตาไหลจริงๆเพราะว่าเพิ่งจะเห็นข่าวอีหลีพี่น้องคะ
อ่า ไปอ่านได้เลยค่ะในคอมเมนต์มีแต่คนก็คือแบบว่า
ค่ะ
ยินดีกับอาอายสกุณาภรณ์ด้วยนะคะในความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เชื่อว่าอนาคตขอบอกไว้ก่อนเลยว่า มีการสร้างบ้านแน่นอน
แน่นอนค่ะ ซื้อที่แล้วก็ต้องสร้างบ้านสาวเนยเพราะว่าพ่อจ๋าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้อยู่แล้ว
อ่า
ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนเพิ่นเพิ่นเว้าแต่ใดแต่ขอบอกว่าบอสนกนะสาวเนยขอสิบอกให้ว่า เพิ่นเป็นคนที่ อ่าเฮ็ดให้เห็นก่อนน่ะแหมค่อยออกมาแสดง
จังมาเว้า
จังมาเว้าน่ะแหม
บ่แม่นว่าอั่น
ไม่ใช่ว่าพูดลอยๆอ่า
อ่าบ่ได้ว่าอั่นเพราะว่าได้เคยได้ยินเลาเว้าอยู่ว่าอาอายต้องมีบ้าน มีรถมีที่ดินเป็นของเจ้าของ
อืม แน่นอนค่ะ
ถ้าจำบ่ผิดนะแต่โดนโดนพู้นเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิสานฝันให้ให้เด็กน้อยผู้นี้เพิ่นว่าจั่งซี้ตอนนั้นน่ะ
แม่นค่ะ อ่าเพราะว่าอายน่ะมีก็ บ่ได้ว่าแต่บอสนกบอสหนูดอกคันบ่มี เอฟ ซี น้องก็บ่มาฮอดซุมื้อนี้คือกัน
อืมแต่ขอยอมรับขอตบมือให้ เอฟ ซี ของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์มีแต่แม่ๆคนที่น่าฮักสาวเนย
ใช่ค่ะ แม่นตารักทุกคน
คือเป็นพลังบวกให้อีหลาอ่า เป็นพลังบวกให้อีหลาได้ทำงานแบบ
อ่า
อ่า เต็ม
ปกป้องทุกอย่างนะคะถึงอ่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวอายนั่นแหละ
ปกป้องแม่น
อ่า แล้วบัดนี้สิพามาเบิ่งโพสต์อาอายด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ในเมื่อวานก่อนที่บอสนกจะโพสต์อาอายได้มีการมาโพสต์
ค่ะ
ถึงอ่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี บอกว่าตั้งแต่เป็นศิลปินมาอีหลาได้รับความรักจากแม่ๆเยอะมากขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ที่แม่ๆเมตตาหนูตั้งแต่หนูเข้ามาหนูไม่เคย อยากขอของอะไรใดๆจาก เอฟ ซี เลยนะคะเพราะว่าพ่อจ๋านี่คือสอนมาดีมากๆนะคะแล้วก็ย่าหนูก็คือสอนมาตลอดว่า
อืม
ไม่จำเป็นต้องไปร้องขออะไรจาก เอฟ ซี อยู่นิ่งๆทำตัวน่ารักเดี๋ยวเขาก็เข้ามาเอง
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เอ่ยถึงใครนะคะ แค่เล่าให้ฟังค่ะ เออประมาณนี้นี่แหละก็คือความน่ารักที่พ่อจ๋าย่าหนูสอนทำให้คนสนับสนุนน้องจนมี
อืม ค่ะ
ที่ดินสองผืนในปัจจุบันนี้
อายุสิบสองนะสาวเนย ตอนนี้สาวเนยว่าไง
โอ้โห
<laughs> สาวเนยว่าไง
อาอายยี่สิบสองสาวเนยยี่สิบสามสาวเนยให้มีอย่างจากแนวอยู่พี่น้องเอ
<laughs> ห้นายพี่น้อง
ย อันนี้เถ่าเครื่องค้นแหละ
ค่ะคือว่าน้อมยอมรับอีหลีพี่น้องคะนำความจริงสาวเนยยายสิทธิ์เคยเห็นเด้เคยเห็นอ่ามีผู้รู้ท่านหนึ่งออกมาอ่าคอมเมนต์ในในเพจใดเพจหนึ่งนี่แหละยายสิทธิ์จำไม่ได้เท่าไหร่หรอกว่าถ้าสามคนนี้อยู่ร่วมกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะมีแต่ความเจริญความปังความเฮง
อ่า
คือบอสนุบอสนกกับอาอายเอออันนี้คือสิ่งที่ความเสื่อของไผของมันเด้อพี่น้อง
เอออันนี้ก็ความเชื่อของไผของมัน ค่ะ
เนี่ยตามที่เขาเห็นมาเนาะน้องอาอายสกุณาพรก็เพิ่งจะเข้ามาอยู่กับพ่อจ๋าพงศกรกับปีกว่าๆ
ปีกว่า
อ่าความสำเร็จของพ่อจ๋าก็ปังเวอร์นะสาวเนย
โอ้เตรียมเปิดวงสอง
วงสองแล้วแล้วกันกำลังถึงลงเสาเอกเสาโทบ้านราคาเกือบห้าสิบล้านห้าสิบล้านอยู่บ่บูสาวเนย
ค่ะ บ้านอีก ใช่ค่ะ บ้านกับบ้านอยู่แล้วยายสิทธิ์
อืมเนาะ
เออมันก็จะแบบนี้แหละคือเขาว่าบารมี
อืม
บารมีมันสมพงษ์กัน
ดวงสมพงษ์
มันเอ่อดวงสมพงษ์กันที่ให้แบบว่าทุกอย่างที่ทำนะมัน
อืม มันลงโตไปหมด
มันมันมันลงโตมันรุ่งเรือง
อ่าเจริญรุ่งเรืองนั่นแหละพี่น้องถือว่าอ่าน้องอาอายสกุณาพรก็เป็นเด็กน้อยที่มีบุญมีวาสนาแล้วก็มาอยู่ถือหมองถือทีเนาะสาวเนย
อ่า แม่นวานอนสอนง่ายค่ะ
อืมว่านอนสอนง่ายทุกอย่างมันมีที่มีเวลาของของเขา
ใช่ค่ะ
ค่ะ นี่คือสิ่งที่ดีงามสำหรับน้องอาอายสกุณาพรพี่น้องขาจังใดก็ตามสร้างเชื่อมั่นว่าแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหลาน้อยน้องอาอายสกุณาพรยินดีกับข่าวนี้อย่างแน่นอนสาวเนยเฮาก็เช่นกันขอแสดงความยินดีกับสาวน้อยร้อยล้านของพ่อจ๋านะคะน้องอาอายสกุณาพรกะให้น้องจันรงความดีงามอยู่กับพ่อจ๋าเว้านอนสอนง่ายยังสิตลอดเนาะสาวเนยเฮาก็ดีใจน้ำอีหลีพี่น้องดีใจ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ อ่าอนาคตน้องนี่เป็นนางเอกระดับต้นๆแน่นอนค่ะอายุยี่สิบกว่าปีนี่ถ้าเบิ่งเลย
แน่นอนค่ะ ถ้าเบิ่งสาวเนยยายสิสิบ่เฒ่ายายสิสิรอเบิ่งความอ่ารุ่งเรืองของน้องอาอายสกุณาพรค่ะสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนกะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ